สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องป้องไปครับวันนี้ จะพามาผสมฟักทองครับ นี่ครับ ดอกได้ดอกตัวผู้มาแล้วนะครับ เอาอีกสักดอกหนึ่งดอกนี้ไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะครับจะมาดูวิธีผสมของ เรากันครับนี่ครับ พอผสมแล้วจะติดลูกอย่างนี้ครับ นี่นะครับอย่างบึ้มอย่างบึ้ม ขออนุญาตบาดคำหาดอกตัวเมียทีนี้ดอกตัวผู้เป็นอย่างนี้นะครับ ดอกตัวผู้จะไม่มีลูกเล็กๆแต่ดอกตัวเมียจะมีลูกเล็กๆครับอ่ะไปดูกันครับ อ่ะมาดูกันครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดอกตัวเมียเนาะที่บอกไปนะครับ มีตะเปาะเล็กๆเขาเรียกว่าลูกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับตัวผู้ไม่มีเท่าไหร่ อ่ะอันนี้สาเหตุที่ ยังไม่บานมากนะครับดอกตัวผู้เหมือนกันคือเราห่อไว้เนาะ เราก็จะเอานี้ออกครับ ทีนี้มาดู ครับง่ายๆเลยอันดับแรก เอาปุ๊บเห็นไหมครับ ดอกตัวเมีย แบบนี้นะครับเกสร ตัวผู้แบบนี้ ปอกออกนิดนึง ให้เห็นนะครับ ทีนี้เราก็มาจุ่มเลย ครับมาพีดอกตัวเมียออก ปั๊บ นี่ดูครับ งั้นบานออกเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เกสรตัวผู้แตะครับ จึ๊บ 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 ประมาณนี้นะครับ ใส่เยอะไหมครับแตะก็ประมาณแตะหมดเลยครับ แบบนี้ครับก็จะได้ละนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ทั่วเราก็เด็ดนี่ครับแล้วก็ตุ้ยวีครับ แบบนี้ครับให้โดน เอาให้ทั่วรอบนอกนะครับทั่วรอบนอกเห็นไหมครับนะ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว ครับก็จะได้อย่างนี้นะครับต่อไปเราก็จะห่ออันนี้กลับคืนไว้ที่เดิมนะครับ เวลามันติด มันก็จะป้องกันแมลงมารบกวนมันด้วย นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีผสมฟักทองลองไปทำดูนะครับอันนี้ถ้าเราผสมติดนะครับจากรูปแบบนี้นะครับก็จะกลายมาเป็นรูปแบบนี้ครับ นี่นะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับมันก็จะตึงนะครับ แบบนี้ครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับนี่วิธีง่ายเลยผสมฟักทองนะครับลูกนี้ก็จะไม่เหี่ยวทิ้งนะครับถ้ามี ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียนะครับลักษณะก็บอกแล้วนะครับ คือถ้าสวนเราไม่มีแมลงวันหรือว่าแมลงผึ้งพวกนี้นะครับแล้วก็เอาแบบนี้ไปลองใช้ดูครับคือต้องผสมเองนะครับ ขอบคุณที่ตามติดตามรับชมครับช่อง Krua kun tua ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ